I know you told your friend you're not okay.
เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนะ คือ make a save it poster นะครับ ก็คือการทำโปสเตอร์นะครับที่ชื่อว่า save it แปลว่าประหยัดมันไว้นะครับนะคุณครูแปลว่าประหยัดมันไว้ก็แล้วกัน นะครับ คำสั่งที่หนึ่งก็บอกว่า look at the picture นะครับ ก็คือให้ดูรูปภาพ What problem does each picture show นะครับ What problem แปลว่าปัญหาอะไรนะครับที่ each picture ในแต่ละภาพนั้น show แสดงออกมานะครับ does ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะเป็นกริยาช่วย ถ้าไม่มีกริยาช่วยตัวนี้ก็ถือว่าไม่ถูกหลักไวยากรณ์นะครับนะ ดังนั้นมาตอบคำถามภาพที่หนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับนะ ภาพทั้งสองภาพกันก่อนดีกว่า ภาพสามภาพครับโทษทีไม่ใช่สองภาพ ดูที่รูปภาพทั้งสามภาพแล้วเกิดปัญหาอะไรกับภาพแต่ละภาพนะครับ ที่ภาพเหล่านั้นแสดงออกมาคำตอบข้อที่หนึ่งมาอยู่นี่นะครับ นั่นก็คือ they don't turn off the tap นะครับ แปลว่าพวกเขาไม่ปิด don't turn off the tap นะครับ ไม่ปิดก๊อกน้ำนะครับ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง they don't turn off the light นะครับ พวกเขาไม่ปิดไฟนะครับ ภาพที่สามนะครับ they don't throw a lot of the rubbish in the bin นะครับ พวกเขาไม่ ทิ้งนะครับนะ ขยะมากมายลงในถัง นั่นคือปัญหานะครับสามภาพ ทีนี้พอมาดูข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า what can you do to help each problem you คุณนะครับ can สามารถ what ทำอะไร do ทำนะครับ what อะไร คุณสามารถทำอะไร to help เพื่อที่จะช่วย each problem ในแต่ละปัญหานั้น ให้ write some sentences ให้เขียนมาสัก สองสาม ประโยค คุณครูก็เขียนภาพละหนึ่งประโยคก็แล้วกันนะครับนะ ข้อที่สองนี้ วิธีแก้ข้อที่หนึ่งเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเมื่อพวกเขาไม่ปิดก๊อกน้ำนะครับ เราก็เขียนสมัยเป็น you must turn off the tap after use must แปลว่าต้องนะครับ คุณต้อง turn off the tap คุณต้องปิดก๊อกน้ำ after use นะครับ หลังจากหลังจากที่ใช้เสร็จแล้ว ข้อ สองจุดสอง นะครับ you must turn off unnecessary lights นะครับคุณต้องนะครับ must แปลว่าต้องนะครับ turn off แปลว่าปิด unnecessary lights แปลว่าดวงไฟดวงที่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับนะก็ให้ปิดซะ และข้อที่ สองจุดสาม คือ you must throw the rubbish in the bin นะครับ คุณต้องนะครับนะ ทิ้งนะครับ the rubbish ขยะนะครับ in the bin ลงในถังขยะนะครับนะอย่าไปทิ้งบนถนนหรือทิ้งที่อื่นที่ไม่ใช่ถังขยะนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ข้อที่ สามเขาบอกว่า make a poster ให้นักเรียนทำโปสเตอร์นะครับ โดย find ให้จงหานะครับ or หรือ draw picture ให้วาดภาพนะครับ คือให้หาภาพหรือวาดภาพนะครับ หาภาพมาแปะหรือวาดภาพลงไป to go ภาพนั้นนะครับ go with แปลว่าไปกับคำว่าไปกับในที่นี้ก็คือเข้ากันได้นะครับ กับ your information กับข้อมูลของนักเรียนนะครับ นักเรียนเตรียมข้อมูลอะไรมา ก็หาภาพให้มัน match กันหรือให้มันเข้ากันกับข้อมูลนั้นๆนะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้น ชื่อโปสเตอร์ว่า Save it นะครับ ก็คืออนุรักษ์มันไว้นะครับ ประหยัดมันไว้นะครับ Remember นะครับ คือข้อควรจำนะครับ there is only one world ให้นักเรียนตระหนักเอาไว้นะครับคำว่าโปรดจำนี่คือตระหนักเอาไว้ว่าโลกนี้มีอยู่เพียงใบเดียวนะครับนะ นั่นก็คือปัญหาเรื่องน้ำนะครับ Turn off the taps นะครับ Take shower not bath ให้ปิดก๊อกน้ำนะครับผมแล้วก็ให้อาบน้ำด้วยฝักบัวนะครับ อย่าอาบน้ำด้วยการใส่น้ำในอ่างนะครับ ในอ่างน้ำหัวข้อเรื่องกระแสไฟฟ้านะครับ electricity ให้ turn off lights นะครับ ให้ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นนะครับผม ให้ unplug computers นะครับ คอมพิวเตอร์เมื่อใช้เสร็จแล้วทีวีเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ ให้ถอดปลั๊กเสีย ปัญหาเรื่องป่าไม้นะครับ forest นะครับ don't cut down too many trees โปรดอย่าโค่นไม้นะครับ ให้มากเกินความจำเป็นนะครับนะโค่นเฉพาะที่เขาอนุญาตหรือเท่าที่จำเป็นต้องใช้นะครับ Plant more trees นะครับ ให้ปลูกต้นไม้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และให้ recycle paper นะครับ ก็คือนำกระดาษที่ใช้แล้วมาผ่านกระบวนการ recycle เพื่อนำมาใช้ซ้ำนั่นเองนะครับ นี่คือคำแปลอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ ดังนั้นนะครับเขาบอกว่าให้ choose a problem from หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ให้เลือกปัญหาจากข้อที่หนึ่งและแล้วก็ให้ make a poster ให้ทำโปสเตอร์ จากข้อที่หนึ่งก็คือภาพทิ้งขยะนะครับ ภาพเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ภาพ ภาพอะไรนะขี้ลืมจริงๆ แล้วก็ภาพ เปิดไฟนะครับ เปิดก๊อกน้ำเปิดไฟทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งขยะนะครับนำภาพจากข้อหนึ่งภาพใดภาพหนึ่งนะครับ แล้วมาทำโปสเตอร์คล้ายกับตัวอย่างแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณครูก็ไม่ได้ทำตัวอย่างมาให้นะครับ มีตัวอย่างจากหนังสือแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถเลียนแบบได้นะครับผม เป็นว่าหน้าที่ 71 ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.